สวัสดีชาวโลก ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูรุ่งแจ้งครับ บรรยากาศดี เป็นส่วนหนึ่งของมุมถ่ายรูปกับตรงนี้ ตรงกันข้ามก็มีอีกนะครับ แต่คนเยอะ แล้วก็เป็นทิวเขาเห็นทิวเขาไปไกลๆนะครับแต่เขาบรรทัด มีหมอก มีสตอ ครับหมุนได้รอบเลยครับเดี๋ยววางบนนี้ เสียดายนะครับ ขึ้นมาเร็วเกินไม่จ่ายขึ้นมาช้าเกิน หมอกอาจจะหน่อยลง บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็มานั่งคุยกินกาแฟกินน้ำชาทั่วมาก็จะถ่ายรูปเก็บภาพนะครับ แล้วก็จะนั่งกินบรรยากาศ มีกาแฟให้มีร้านกาแฟขายนะครับขึ้นมาบนนี้ วัยรุ่นวัยอะไรก็ อาจจะมานอนนี่นะกลุ่มนี้ไม่แน่หรือว่าจะมา รถเครื่องจอดข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะสวยว่าเพื่อนครับผมสูงสูง ใครถ่ายภาพมุมสูง ร้านกาแฟมุมกาแฟสวยๆนะครับ จะพามาจุดชมวิวนะจุดชมวิวนะจุดถ่ายรูปที่ฮิตที่สุดมันตรงนี้ นะครับดวงอาทิตย์จะขึ้นครับบนภูเขาลูกนั้นครับ อยู่วางต้นไม้นี่ถ่ายกำลังสวยพอดี วัยรุ่นเยอะนะครับวัยรุ่น นั่นครับผู้นกเล่นครับผู้นกเล่น คนนกเล่น เป็นใบยางเก่านะครับเป็นควนแหละเป็นใบยางเดียวเคยเป็นของชาวบ้าน แล้วมาดัดแปลงตกแต่งใหม่
อันนี้จูบแต่นี่เรา
สีป้าป้องกูมาต่างนี้เลย เดี๋ยวพวกกูก็ต่างปิด
มีนั่งแบบกันนะวันนี้ ไม่อยากบรรยายครับมันเพราะไม่มีคำบรรยายเลย สำหรับคนที่ถ่ายรูป
รูปคนนะรูปคนนะ ไม่โฟกัส
แล้วแต่สมมติถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่ว่าเราต้องมาเดือนไหนเราก็ซื้อ
ครับ ถ้ามาช่วงนี้ก็ จะพบทั้งฝนทั้งหมอกนะครับ แต่ถ้ามาช่วงแรงก็อีกบรรยากาศอีกแบบนึงว่าแต่ผมรู้สึกจะชอบแบบฝนดีว่านะครับชุ่มชื่นดีเย็นดีสบาย นะครับบรรยากาศ พาคนรู้ใจพาครอบครัวมา ครับครอบครัวผมอยู่ข้างหลังครับ ขาดไปหนึ่งคนครับ เราเสียสละให้นะครับ ความบานให้ ไปกินกาแฟไหมครับเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนว่า สวัสดีชาวโลก